โมงครึ่ง นะเป็น prime time ของเขานะครับไปบรรยายที่ห้องทีแรกผมใช้หัวข้อว่าการมีอายุยืนคือความเสี่ยงไอ้ทางงานก็เลยบอกว่า มันรู้สึกมันเฉยเฉยไปนิดหนึ่งหรือเปล่านะครับก็เลยตั้งชื่อใหม่ว่า ใช้ชีวิตหลังเกษียณแบบเสี่ยงดีกว่าใช้ชีวิตแบบเสี่ยง แหมโอ้โห ก็เลยรู้สึกว่าเหมือนกับมันแรงดีนะครับก็เลยเป็นหัวข้อที่ไปบรรยายที่งาน Money Expo นะครับ ก็ได้รับผลตอบรับเป็นอย่างดีและจากไฟล์ที่ผมไปบรรยายเนี่ย ผมก็มา develop เพิ่ม พัฒนาให้ มันมีความสมบูรณ์มากขึ้นและมันจะสมบูรณ์มากขึ้นไปอีกผมเชื่อว่าวันที่2เนี่ยที่จะมีวิชาการก็น่าจะสมบูรณ์มากขึ้นไปอีกคือผมก็จะคิดไปเรื่อยๆนะครับผมชอบคิดเพราะว่าผมเชื่อว่าเฮ้ย ทำอะไรเนี่ยวันนี้ คุณต้องเล่าสตอรี่ของมันให้ได้ คุณขายอะไรอ่ะ ของชิ้นหนึ่งบางทีมันมูลค่าไม่เท่าไหร่หรอกแต่โอ้โหบางทีเล่าไปเล่ามาเล่าจนอยากซื้อ แล้วผมก็มีการทดลองทดสอบขายกับลูกค้าขายกับเพื่อนฝูงนะครับ วันก่อนทดสอบกับลูกค้าเป็นชั่วโมงกว่าคุณอภิวัฒน์ลูกค้าว่าไงไม่ใช่ประกันชีวิตหรอ เขาไม่ได้แสดงอาการรังเกียจเลยนะเขาไม่ได้แสดงอาการว่าแล้วบอกเลยเบี้ยประกัน10 ล้านให้ลูกเขาสามีภรรยาทั้งลูกจะเอาเบี้ยสัก40 ล้านอย่างเงี้ย นะคุยกันหน้าตาเฉยเลยนะ แต่ไม่ใช่ประกันชีวิตใช่ไม่ใช่ประกันชีวิตเขาบอกเองอย่างเงี้ยไม่ใช่ประกันชีวิตโอเค ผมโอเคว่าเงี้ย ไม่รู้คุยยังไงเหมือนกันนะครับเพราะว่าพอหิ้วผมไปผมพูดอยู่คนเดียว ครับ อะไรเกิดขึ้นกับ ตลาดณวันนี้ ถ้าคุณจะเป็นนักขายคุณต้องเป็นนัก เล่าเรื่องนะครับเปลี่ยนใครคลิกใครคลิก เสียงคลิกไปเลย นี่คือภาพเหตุการณ์ ที่งาน Money Expo และทำให้ผมเนี่ยมีความรู้สึกว่าโอ้โหผมตื่นเต้นนะ ผมตื่นเต้นครับ ผมไม่รู้นะว่าไอ้บูธข้างๆผมเนี่ยคือบูธธกส.คือเราถูกกั้นโดย Exim Bank นะครับแล้วก็บูธถัดไปบูธธกส.ผมเข้าไปตอนนั้นเนี่ย วันแรกของงานแล้วงานยังไม่เปิดห้องมันก็เลยยังไม่เห็นลูกค้าเข้ามาถูกไหม พอถึงเวลาเขาให้เปิดให้ประชาชนเข้าตอนเที่ยงโอ้โหครับนี่ครับ บรรดาผู้สูงอายุครับ เต็มไปหมด ใครไปเรียกใครไปทัก รับรองแกไม่สนเลยนะครับเพราะว่าแกจะไปเนี่ยไอโครงการเงินออมเกษียณสุขใจเนี่ยธกส.เนี่ย เขาคงมีโฆษณานะครับแต่ผมไม่รู้ เขามีเงื่อนไขว่า คนที่จะมาซื้อหรือมาเข้าคิวเนี่ย อายุต้อง55ปีขึ้นไป ซื้อได้ไม่เกิน1 ล้าน ซื้อได้ไม่เกิน1 ล้านบางคนนั่งรถเข็นมาครับ สามีภรรยาเข็นรถกันมาเลยก็จะซื้อได้2 คนนะครับยังมีลมหายใจอยู่ต้องมาหาดอกเบี้ยก่อนนะครับเพราะชีวิตอยู่ได้ด้วยดอกเบี้ยนะครับนี่คือจุดที่สำคัญและมันเป็นพอยท์ที่คุณต้องจำเอาไว้เลยนะครับเขาบอกว่า เขาให้เลยว่าวันหนึ่งเนี่ยกี่คิวไม่รู้ วันละ500คิวหรือกี่คิวไม่รู้ฉะนั้นพองานมันนี้